ทานศีลภาวนา การให้เบื้องต้นก็คือได้บุญในระดับต้น
ครับ
เหมือนที่ท่านพูดบอกว่าคนไทย ให้ทานเยอะ แต่ไม่ค่อยรักษาศีล เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าบุญในทางพุทธศาสนา3อันดับอันดับแรกสุดก็คือเรื่องของการให้ตั้งแต่วัตถุสิ่งของให้ข้าวปลาอาหาร ให้ แรงงานอะไรก็ว่าไปที่ร่วมกันทำ
อืม
ก็เป็นบุญขั้นต้นที่ทำได้ง่ายที่สุด
ครับ
แต่ขั้นบุญขั้นต่อมาก็คือเรื่องของศีลก็คือพฤติกรรม ก็คือเรื่องของการไม่เบียดเบียนตนเองให้ผู้อื่น ให้เดือดร้อน ก็คือการทำสังคมนั้นให้มันน่าอยู่ ก็คือไม่มีลักไม่มีขโมยไม่มีอะไรต่างๆที่มันเกื้อกูลต่อการดำรงอยู่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบุญอีกขั้นหนึ่ง ที่ ทำยากขึ้นแต่ว่าอานิสงส์มาก
ครับ อืม
และสุดท้ายก็คือตัวภาวนา ก็คือเรื่องของจิตใจและก็ปัญญา ถ้าหากว่าเราไปถึงสมมุติถ้าท่านทั้งหลายไปร่วมทำโครงการ CSR ก็ดีหรือ 5ส หรือที่ท่านไปทำปกติไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไปให้ พอเราไปให้ส่วนใหญ่ก็มักจะหวังนะจะหวังว่าทำบุญใส่บาตรเรื่องโน่นนี่ก็อธิษฐานอะไรเยอะแยะเพื่อตัวเองไปหมด แต่ถ้าเราไปมันก็จะได้ให้กับเพื่อตัวเอง แต่ถ้าเราทำขั้นที่สองคือศีล มันก็จะกลายเป็นเพื่อตัวเองด้วยเพื่อสังคมด้วย
อืม
แล้วถ้าเพื่อพัฒนาตัวภาวนาตัวสูงสุด มันได้ทั้งหมดก็คือสรรพสิ่งเลย เพราะพุทธศาสนาจะมองให้มองสรรพสิ่งเป็นอย่างเดียวกันทั้งตัวเราตัวเขาสรรพสิ่งที่อยู่บนโลก
อืม
เพราะฉะนั้นอานิสงส์ก็จะมากขึ้นตามลำดับ
อย่าง5สสุวัสด์นี่สามารถไปถึงภาวนาได้ไหมครับถึงขั้น
อย่างตอนนี้ที่วัดอาตมาก็จะมีบริษัทหนึ่งเขาเข้ามาร่วมกันทำอย่าง มีโรงแรมด้วยที่มาทำก็คือ ทุกๆวันเสาร์ที่เขาว่างแล้วแต่วัดจะบอกไปก็คือ หรือบางครั้งก็มีวัดมีความพร้อม ก็จะพาพนักงาน100-200ท่าน มาที่วัด แต่ก่อนที่จะลงมือไปช่วยกันเก็บกวาดวัด หรือว่าช่วยกันทำดูแลต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเข้าไปในโบสถ์ก่อน 50 ท่านหรือ 200 ท่าน แล้วแต่วันเขาจะมาถึงก็ต้องมาอาราธนาศีล แล้วก็ฟังพระเทศน์เล่าประวัติหรือบรรยายธรรมะให้สัก 30-40 นาทีก็จะเกิดตัว
ครับ
ภาวนาตัวปัญญาขึ้นด้วย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำงานในวัด 1 2 3 ไปช่วยกันทำนู่นทำนี่ ระหว่างที่ทำจิตก็สงบ
อืม
พอจิตสงบ ไอ้ความโกรธความโลภความหลงที่อะไรที่เคยมีที่ว่าคนโน้นคนนี้อยู่เป็นพนักงานด้วยกันเหมือนทะเลาะกันอะไรต่างๆทำนองเนี้ยมันก็จะเบาลง เอาช่วยกันยกโน้นช่วยกันยกนี้ ซึ่งถ้าอยู่ในโรงงานเราไม่มีโอกาสไง บางครั้งแผนกใครแผนกมันแล้วก็จบ ถ้าบางแห่งนะโรงงานเป็นอย่างนั้น แต่พอมาทำอ้าวอันนี้ยกอันนี้อันนี้ยกนั้นก็รู้สึกทำด้วยกัน พอตอนเที่ยงตอนเพล พระฉันอะไรเสร็จทุกคนก็มานั่งทานอาหารร่วมกันมันได้ครบหมดเลยได้ทั้งทานศีลภาวนาอันนี้ตัวอย่างที่ทำจริงๆที่วัดสุทธิ
ก็ถือว่าเป็นการยกระดับการพัฒนาคนขององค์กรได้
ใช่ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พนักงานที่มาเขาก็จะรู้สึกว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นนี่บริษัทเขาก็มาถามเรื่อยว่าเมื่อไหร่จะเรียกมาอีกก็เลยบอกว่าช่วงนี้
ครับ
มันใกล้เข้าพรรษาพอดีมีหลวงพ่อท่านมรณภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็
ครับ
เดี๋ยวขออีกสักพักเราก็มา เขาพร้อมยินดีที่จะเข้ามาโครงการ5สนี้เพราะฉะนั้นถามว่าได้บุญเยอะไหมตามขั้นตอนนี้ได้แน่นอนคือทานศีลภาวนา
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับมีคำถามจากด้าน